สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ของสาวหล้าน้อย เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย เลยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็พา FC เบิดสุผู้สุคนเนาะเดินทางมาหา สาวผู้หนึ่งทุกคนเลยซึ่งสาวผู้นี้เนาะ ชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้ทุกคนเลย คือทางช่องบ่าวศิรัตน์พู้นแหละเนาะที่เพิ่นเคยมาหาก็คือสาวผู้นี้เนาะเพิ่นก็ท้องมาแต่ไทยพู้นแหละทุกคนเลยแต่ว่าเนาะยังบ่ทันรู้เรื่องราวต่างๆหรือว่าความเป็นจริงหั้นแหละทุกคนเลยตอนนี้ก็มาฮอดเรือนฮอดซานของเพิ่นแล้วเนาะก็มีแต่ว่าทางสาวหล้าน้อยกับทีมงานเนาะสิเข้าไปโอบไปลมนำเพิ่นทุกคนเลย ที่มาที่ไปเนาะสิเป็นจั่งใดก็ชวน FC เบิดสุผู้สุคนเข้าไปรับฟังรับชมนำกันทุกคนเลยก่อนอื่นก็ขอฝาก FC เบิดสุผู้สุคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนเด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดย สบายดี
สบายดี
<laughs> โดยสบายดี
โดย
ทางเราขออนุญาตถามชื่อเนาะ
อืม
มีชื่อว่าแนวใดน้อ
สิบ
ชื่อป๊อก
อืม
อ๋อมีอายุจักปีแล้ว
33 ปี
33 ปี
อืม
อืม โดยทางเอื้อยป๊อกตอนนี้ก็ อยู่เรือนอยู่ซานบ่
เอออยู่เรือนซาน
บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
ก็ว่าสิลงไปเบิ่งหลานอยู่
โอ้ลงไปเบิ่งหลานเพิ่นเป็นหยัง
เพิ่นออกเมื่อวานนี้แม่เพิ่นคลอดเมื่อวานนี้
โอ้เพิ่นคลอดเมื่อวานนี้
เออ
เออๆๆแล้วทางเอื้อยป๊อกเดะซะรู้มื้อแล้วบ่
ก็เดือนคองแล้วแต่บ่รู้คือกัน
อื
สิออกมื้อใด
มบ่รู้
ฮู้ว่าเดินของแล้วแต่มีฮู้มื้อเนาะ
เออ
โดยโดยโดย
เพราะว่ายังมีวันที่อีกรอไปโดย
เออ
ทางเราก็สิขออนุญาตถามเนาะ
โดย
ที่มาที่ไป คือ พ่อของลูกเด้เอื้อย
เลิกกันแล้ว
อ๋อเลิกกันแล้วบ่
โดย
เลิกกันได้โดนแล้วบ่
ก็โดนแล้วแหละตั้งแต่ข้อยมาก็2 เดือนกว่าแล้วตอนข้อยท้องตอนแรกน่ะ
อื
นี่ก็9 เดือน
ม โอ
อืม
น่าสิโดนแล้วเนาะ
้
อันเจ้าท้องแหละมาอยู่บ้านท้องตอนได้2
โดย
เดือนน่ะพอดีมาบ่
2 เดือนกว่า
อืม
เออ
อืม
ข้อยมา
คือเพิ่นรู้อยู่บ่ตอนเอื้อยท้อง
ข้อยก็โทรไปบอกทีหลังข้อยมาได้เดือนกว่าแล้วก็โทรไปบอกข้อยท้อง
โดย
เออ
แล้วเพิ่นว่าแนวใดบัดนี้
เพิ่นก็บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
สิเฮ็ดได้ใดวะ คันว่าสิเอาออกก็เอาออก คันสิเอาไว้ก็แล้วแต่เจ้า
อืม
แต่ข้อยบ่มีเงินตอนนี้จะเฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่า
อืม อือๆคือทางเราขออนุญาตถามพ่อของเด็กนี่นะคนลาวคือกันบ่
คนไทย
อ๋อเป็นคนไทยเนาะ
โดย
โดยคือเพิ่นว่าเอาออกก็ได้
เอาไว้ก็ได้เหรอ
โดย คันว่าเอาไว้คันเจ้ามีเงินเจ้าก็เอาไว้
เอาไว้ก็
คันบ่มีเงินก็เอาออก
อื
อืม
เพราะตอนนี้ข้อยบ่มีเงิน
ม โดยโดยโดย
แล้วข้อยก็คุยกับเลาไปเรื่อยเรื่อยแหล้ว เลาว่าจะเฮ็ดได้บ่มีเงินไปเอาออกเพิ่นว่า
โดยโดย
เพราะตัวข้อยเองก็ลำบากคือกันเพิ่นว่า
อืม
อืมแล้วเพิ่นมีอาชีพอิหยังอยู่พู้นน่ะ
ก็ทำงานรับจ้างทั่วไปนี่แหละ
ทำงานรับจ้างทั่วไป
ร้านอาหารแหน่ แบบงานหยังมีจ้างเพิ่นก็ไปหั้นนะ
โอ้เพิ่นอายุจักปีแล้วเนาะ
20 กว่า
20กว่าโอ้อาจจะยังอยู่วัยแบบว่าวัยรุ่นอยู่เนาะยังบ่ทันแบบสิแบบว่าสิรับผิดชอบอิหยังเนาะ
วัยรุ่นกว่าข้อย เพิ่นก็เป็นคนเสเพแหน่ บ่ค่อยมีความรับผิดชอบอยู่แล้ว
เอออือๆโดยๆโอ
ไปในทางยาหั้นนะ ทางบ่ดี้หั้นนะ
อืม
โดยๆแล้วทางเอื้อยป๊อกนี่นะรู้จักกับเพิ่นนี่โดนแล้วบ่ตอนคบหากัน
ก็ไปเฮ็ดงานนำกันเนาะ รู้จักกันได้ประมาณ3
อืม
เดือนกว่าแล้วก็มาคบกันบัดนี้
โดย โอ
อืม้
เออๆๆโดยๆ
แต่ก็บ่ได้รู้นิสัยเพิ่นหลายดอก แต่ตอนแรกเพิ่นก็บ่ได้เป็นแนวนี้แรงหั้นนะ
เอาก็คบเนาะเพราะแต่ว่านั่นน่ะ
อืม
โดย
คบแล้วก็ฮู้
คือตอนแรกเพิ่นก็เฮ็ดเวียกขยันก็ดีอยู่นะ แต่บ่คิดว่า
โอ้
พอคบแล้วสิออกลายหั้นนะ
โดยๆๆๆ
แบบก็อยู่นำกันไปเรื่อยก็มีเถียงมีถึงท่าตีกันแหน่หั้นนะ
อืม อ๋อเออๆพออยู่นำกันผิดเถียงกัน
โดย แล้ว โดย แล้วเพิ่นก็ด่ากระแทกแดกดันใส่ข้อยหั้นนะ
อ๋อโดย
ข้อยก็บ่มักแบบว่าไล่เราคือหมูคือหมาข้อยก็บ่มัก
อืมอือๆๆโดยๆๆ
อยู่นำกันไปซื่อก็ปวดใจซื่อ จักสิอยู่เฮ็ดหยัง เดี๋ยวมานั่งคิดนั่งคิดเนาะ
อืม มันทรมานเราเนาะอืมอยู่นำเพิ่นนี่จักเดือนเอื้อย
ข้อยก็เลยมา ประมาณ6-7 เดือนนี่แหละ
6-7 เดือนอืมก็
ประมาณเกือบนี้
โดนเติบเนาะ
ก็โดนแหละ รู้จักกันมาคบกันมา
เออ โดยๆ
แต่ก็บ่รู้นิสัยหลายปานใดดอก มันเพิ่งมาออกลายนิสัย
อื
เขามารู้แล้ว โอ๊ยคนนี้ก็บ่เป็นตาคบดอก
ม
คันคบไปก็จักสิมันสิตีสิฆ่ามื้อใดหั้นนะ มานอนคิด
โดยโดยคือเพิ่นเป็นคนใจร้อนแล้วก็มีแบบว่าดิ้นแสกดิ้นสาวนำบ่
ก็บ่ใด ส่วนหลายสิไปทางยา
โอ
อืม้
ไปในทางยาเนาะ
เวลาเพิ่นบ่ได้กินเพิ่นก็สิร้าย
อื
บางเทื่อก็ด่า
ม
บางเทื่อมีโทรศัพท์ดังมาเพิ่นก็ระแวงหั้นนะ
โด
เพิ่นหึง
โอ้ๆๆโดยๆๆ
แล้วเพิ่นว่าหึงแรงเพิ่นก็ยาดโทรศัพท์ข้อยไป เพิ่นก็เอาไปแอบไปซ่อนไว้หั้นนะ
อื
เพิ่นเคยว่าเพิ่นสิจับมีดแทงเพิ่นว่า
ม
เพิ่นร้ายฆ่าตายเดะเพิ่นว่า
บ่ อาเต๊อ
เราก็ได้ยินคำนี้เราก็ นอนคิดแล้วว่ามันบ่เป็นตาแล้วเขากินแนวนี้เพิ่นก็
แล้วตัดสินใจมาบ้านบ่
เออๆๆ
ก็เนาะข้อยก็ท่างานอยู่พี้นำแหน่เดะให้หมู่หางานให้
อืม
ถ้างานยังบ่ได้ข้อยก็อยู่ไปเรื่อยเรื่อยเนาะ
โดยๆ โดย
เพิ่นก็เว้าใส่กระแทกแดกดันใส่ข้อยข้อยก็อดกลั้นแหละข้อยอยากได้งานหั้นนะ
อืม
โดยๆ
แต่สุดท้ายงานยังบ่ได้ข้อยก็เลยจำเป็นต้องมาบัดนี้
อืม
มันอยู่นำกันบ่ได้แล้วเดะ
อืม โดยๆ
ถ้าอยู่ไปก็ช้ำน้ำใจเพิ่นก็บ่หาข้าวหาน้ำข้อยกินข้อยก็บ่มีเงินจักบาท
อื ม
ติดตัวข้อย ข้าวบางเทื่อข้อยได้กินมื้อละเทื่อ
โดย โอ
อืม้
เพิ่นบ่ได้หาให้ข้อยกิน จนแบบว่าญาติคนข้างบ้านเอาข้าวเอาน้ำให้ข้อยกิน
โดยๆ
อืมปัน
อื ม
แบ่งปันเนาะโดย
โดยแล้วเพิ่นก็เอิ้นกินข้อยบ่มีเงินกินข้าวจักบาทข้อยสงสารหั้นนะ ข้อยก็ท่างานท่าแล้วยังบ่มาจักเทื่อข้อยก็เลยข้ามมาพี้ซะ
โดยๆๆ
อืม
มาพี้ก็มาท้องเนาะข้อยก็จักสิเฮ็ดแนวใด
อืม คือตอนข้ามมาบ่รู้ซ้ำเนาะว่าท้อง
ก็ผิดสังเกตอยู่แม่นข้อยบ่มาข้อยก็บ่คิดว่าข้อยสิท้องแต่ก่อนข้อยอยากมีลูกข้อยบ่ท้องเนาะ
อืม
เออเออๆ
คบกับผัวมาคนอดีตแต่ก่อนก็5-6 ปีก็บ่เคยท้อง
โอ้เออๆ
ตอนอยากมีหั้นนะ
อืม
โดยๆๆ
เคยกินยาคุมก็บ่ท้อง
มันมาเอากับผู้นี้เบิด อืม
ข้อยมาเอาผู้นี้บ่ท้อง ข้อยก็แปลกใจว่ามันคือติดตอนที่เราอยากมีอยากหยังคือบ่มีหั้นนะ
โดยๆ อื ม
โดย
โดยๆๆๆ อืมพอมาบ้านโทรไปบอกเพิ่นว่าท้องเนาะ อืม เพิ่นก็ว่าบ่มีเงินเนาะ
โดย
คันว่าทางเอื้อยมีเงินก็ให้เก็บเด็กไว้
โดย
อืมแล้วทางแม่ของเอื้อยเดะ
ตอนแรกมาแม่เพิ่นก็ร้าย
อื
เพิ่นก็รับบ่ได้ท้องเพราะว่าบ่ได้แต่งบ่ได้หยังกันหั้นนะ
ม
ก็อับอายเขาแหน่เพิ่นก็คือสิร้ายนะว่าเพิ่นก็เลย
โดย
ตอนแรกเพิ่นว่าให้เอาออกหั้นนะ
อืม โดยๆๆทีแรกทางแม่เพิ่นก็ให้เอาออกเนาะ
โดยเพราะว่าย้านเขาเอาเงินหลายหั้นนะ
ก็คือแบบ อื
แต่ว่าไปถามเขาแล้วเขาก็เอาเงินอีหลีแหละเพราะว่าคนบ่ได้แต่งบ่ได้หยังกันเนาะ
ม เอาประมาณเท่าใด
เอาประมาณจักพัน
บางคนว่า3 ล้าน
อืม
เออเออๆ
แล้วก็เพิ่นเอาเงินนี่มีโง่นำบ่
ก็มีงัวและมีหมู คันเราบ่มีนี่
โอ้
อืม
จำเป็นต้องให้3 ล้านคันบ่มีงัวให้เขาก็
อืมแล้วเพิ่นคันมีได้โง่แล้วเพิ่นเอาหมู่บ่
โดยๆ
โดย
เอาเงินนำ
เออ
เพราะว่าเพิ่นก็
เพิ่นก็
อืม
ฮีตของเพิ่นเนาะ
โดย
เอาได้รู้แล้วเราบ่ได้แต่งก็ ล้างบ้านเนาะ
โดย
อืมอือๆโดยๆ
แต่บางคนว่า3 ล้านถือว่าน้อยแล้ว
อืม
อืมอือๆๆ
เราก็ไม่ได้เนาะ
อืม
3 ล้านได้เออเพิ่น
<chuckles> โดยคือแรกๆทางแม่เพิ่นก็รับบ่ได้เนาะ
โดย
คล้ายๆเหมือนว่าเพิ่นบ่ได้มาร้องมาขอมาตกมาแต่งเนาะ
โดยแม่ก็ร้ายก็ด่าแหละ
อืม
ก็อายคนแหน่เนาะว่าไผสิช่วยเลี้ยงลำบากลำบนว่ามันก็ยากแหละเพิ่นว่า
โดย อื
ของมันก็บ่มีของมันบ่เป็นตาเอามาก็อายคนเฮ็ดแนวใดบัดนี้
ม อืมๆๆ
เราก็บ่รู้จักว่ามันจะเกิดเนาะ
อะฮะโดย
ก็มันสิมาแล้วจักสิเฮ็ดแนวใดหาไปเอาออกก็เอาออกบ่ลงเนาะย้านบาปหั้นนะ
เอาออกก็เป็นลูกเราเนาะ
เออ
โดย
โดยๆ
บัดผู้อยากมีคือบ่เห็นมีเนาะ
อืม อืมแม่
มานั่งคิดหั้นนะ
นๆๆผู้อยากมีก็เฮ็ดทุกวิถีทาง
ก็เลยว่าคันเพิ่นสิมาแล้วก็จำเป็นต้องเอาเนาะ
โดยโดยโดย
คันว่าสิเอาออกก็เฮ็ดบ่ลง มานั่งนึกว่าเขาฆ่าลูกตัวเองหลายคนแล้วสิมาบาปหมู่ มันก็บ่ได้เนาะ
เออเออๆแม่นๆ
อันนี้ก็เป็นลูกเราไม่ได้พอเราก็เลี้ยงเอาเนาะ
โดย
อืม
บ่มีพ่อก็ช่างมันแล้วว่ะ
ก็ซ้ำใหญ่ โดย
คือเพิ่นก็ตั้งใจมาอยู่นำเราแหละเนาะ
โดย
อา
ก็เลี้ยงเอานี่แหละ
ก็
หมายังเลี้ยงได้ คนสิเลี้ยงบ่ได้บ่มานั่งคิดนะ
อืมอือๆ
แต่ทางเอื้อยนี่อยู่เฮือนกับพี่เดยวนี้
อยู่กับแม่
สองคน
โดย
โอ้แล้วทางพ่อเดะ
พ่อก็เสียแต่เหิงแล้ว
โอ้โอ้โดยๆแล้วทางเอื้อยนี่มีพี่น้องจักคนนี่
พี่น้องหกคน
พี่น้องหกคน
โดย
เอื้อยเป็นคนที่เท่าใดเนาะ
ที่สอง
เป็นคนที่สอง อืมพี่น้องมีครอบครัวเบิดแล้วบ่
น้องสาวก็มีครอบครัวแล้ว อ้ายก็มีแล้ว น้องชายก็มีแล้ว
อื
ยังเหลือสองคน
มอือ
เฮ็ดงานอยู่ไทยตอนนี้
ๆโดย
ก็หากินไผกินมันนี่แหละ
อ๋อ
เพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
อืมแล้วทางพี่น้องนี่ก็ให้ไปเอาออกอยู่บ่หรือว่าให้เก็บไว้
ก็บ่ค่อยเว้าดอก ส่วนหลายสิร้าย
อืม
เพราะว่าชีวิตไผชีวิตมันนะบางเทื่อ
สิร้าย โอ
ก็อาจสิ้มีคันว่าได้มาแล้วบ่มีปัญญาเลี้ยงก็สิร้ายสิจ่มหั้นนะ
เออๆๆโดยๆ
โดย ว่าลูกไผลูกมันก็เลี้ยงไผเลี้ยงมันมาแล้วสิมาถิ้มให้แม่เลี้ยง
อื ม
เพิ่นก็ร้ายก็จ่มเนาะ
โดย
บ่อยากให้แม่เบิ่ง
โดยๆ
ย้านแม่ลำบากหั้นนะ
อ๋อ
อันนี้ก็ได้ออวิทแล้วก็เลขจัก2-3เดือนแล้วก็ค่อยไปหาเงินมาเลี้ยงเพิ่นเนาะ
โดย คันแบบแข็งแรงเนาะ
โดยๆ
โดย
คันได้งานก็โทรมาหั้นนะ
อืม
แล้วก็เฮ็ดบัตรแล้วก็ไป
โดย
เราก็คิดแนวนี้
โดย แต่ว่าตอนนี้น่ะทางพ่อเด็กน่ะเพิ่นติดต่อมาอยู่บ่
ก็ช่วงหนึ่งแหละติดต่อมา3-4มื้อแล้วเพิ่นก็บล็อกข้อย มื้อข้อยมาสัมภาษณ์ตอนแลงมา 6 โมงกว่าเพิ่นบล็อกข้อย
อื ม
อืม
อือๆๆ
ข้อย
รู้บ่ว่าสาเหตุที่เพิ่นบล็อกญ้อนหยัง
เพิ่นมีผู้หญิงใหม่ เพิ่นถามข้อยว่าข้อยสิเป็นน้อยเพิ่น้บ่เพิ่นว่า
โอ โอ
อืม
เพิ่นน่ะบ่เคยแต่งงานดอก
้
คือได้ยินว่าเพิ่นคบกันยังบ่เหิงแล้วกับผู้สาวใหม่หั้นนะ
โดย
แต่เราก็บ่ได้สนใจดอก
โดยโดย
คนเลิกกันไปแล้วเนาะ
โดย
ก็คิดว่ามีปัญญารับผิดชอบลูกก็พอแล้วหั้นนะ
โดยโดย
แต่ที่ใดแล้วมันก็ปฏิเสธบอกว่าข้อยเป็นตัวปัญหา
อื
วุ่นวายหั้นนะ
มอือๆๆ
เพิ่นว่าตัวปัญหา
โดย
โดย มื้อเพิ่นสิบล็อกข้อยเพิ่นไห้ คือเพิ่นเครียดเรื่องหยังมาทั้งครอบครัวทั้งอิหยังนี่แหละ แล้วไห้ข้อยก็ฟังเนาะ แต่ข้อยก็บ่ได้ใส่ใจหยังหลายดอก ข้อยก็ถามว่าเป็นอิหยัง บ่ได้เป็นหยังเพิ่นว่าให้ข้อยไปตายเพิ่นว่า
โดย
เอ้า
เพิ่นพิมพ์มาหั้นนะ ข้อยว่าเอ้าคือพิมพ์แนวนี้
เออ เออๆๆ
ข้อยส่งรูปท้องเนาะ ข้อยถ่ายรูปข้อยส่งไปให้เพิ่น
เออๆ
เพิ่นก็พิมพ์มาว่าไปตายซะ
เอ้า
โอ๊ยเนาะทั้งที่แบบว่าลูกในท้องก็เป็นลูกของตัวเองเนาะ
โดย
เออ เนาะเพิ่นก็ อายุ20ปลายปีอาจสิยังแบบว่าบ่มีความรับผิดชอบเนาะ
ได้มะพร้าว อืม เหมาะแล้วกับงาน
<laughs> โดย อะก็คือรู้แล้วบ่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ตอนแรกไปอัลตราซาวด์เบิ่งอะเป็นผู้ชาย
สาวผู้ไทไปทุกมื้อ
แต่ว่ารอบสองบ่ได้ไปอัลตราซาวด์เบิ่ง
เออ โดยเป็นผู้ชายเดะ
ก็ รอออกมาอีกแล้วเนาะ
<laughs> แต่ท้องเอื้อยก็ใหญ่เดะเนาะอาจสิ
ไปแล้วว่าผู้ชาย
เลย
เป็นผู้ชาย <laughs> เออเออๆโดยนั่งยากบ่เอื้อย
กินข้าวแล้ว
ปวดหลังบ่
บ่กินข้าวแล้วมันก็สิอึดอัด
อืมอึดอัดบ่เออจั่งใดลูกในท้องแบบว่าดิ้นเก่งแข็งแรงอยู่บ่
กินข้าวนะโดย
ก็บ่ค่อยแรงเดะ ดิ้นแหน่บ่ดิ้นแหน่
อื
แต่ว่ากินของแซ่บๆของมักเพิ่นก็ดิ้นแรงอยู่
ม โอ้เป็นแนวใดของมักเพิ่น
กินผลไม้กินนมนี่แหละ
อื
อืม
มเพิ่นมักแนวนี้
แต่เพิ่นก็ดิ้น แม่นคันมื้อใดบ่ค่อยได้
สังเกตบ่นี่นะ
สังเกตได้สังเกตคุมื้อเพิ่นดิ้นแรงบ่แรง
เออ
บางเทื่อเพิ่นดิ้นบ่แรงก็ว่าเป็นหยังเดะคือบ่ดิ้นบ่หยังวะปกติคือว่าดิ้นอยู่ตลอดบ่แรงอย่างน้อยก็ยังดิ้นหั้นนะ
เออ เออ โดย
แล้วเราไปกินตัวเพิ่นมัก
อืม
แม่น
อืม
กินของที่เพิ่นมักเพิ่นชอบเพิ่นก็เลยดิ้นแรง
<laughs> เออเพิ่นอาจสิดีใจเนาะได้กินของมัก
แม่น
บัดเพิ่นออกมานี่แต่ละว่าเนาะแนวของเพิ่นมักหั้นนะ
<laughs> เออ <laughs> โดย
บัดเพิ่นรู้จักความเนาะโดย
เออเนาะอยู่ในท้องก็รู้จักของมักแหละเนาะ
โดย
แต่ก่อนเราก็บ่ค่อยมักกินดอกอยู่คือมักกินแท้เพราะ
อืม เออ
ของบ่อยากเพิ่นอยากเนาะเพิ่นมากินมันว่าถูกใจแล้วเพิ่นจึงตี
เออๆ โดยโดย อืม
ทีบแหงแล้วเนาะ
ก็บ่แรงปานใดเดะ
ยันว่าแบบว่าบาง
คือว่า
เออ
คนหั้นนะ
ผู้สาวเมียน้องเรานี่เต้นแบบมันดิ้นดิ้นแรงว่ากินแบบว่าจนเจ็บหมด
โอ้
พอเรามาสังเกตเราก็คือบ่แรงบ่เจ็บบ่หยังเนาะก็ดิ้นคือด้วงนี่เราว่าจั่งซี้
อืม อาจสิบ่ขี้ดื้อเนาะเบิ่ง <laughs>
จั่งว่าเดะว่าสิขี้ดื้อบ่
เออ
ถ้าเบิ่งเนาะ
<laughs> โดยโดยโดย
ถ้าลุ้นกันเพราะว่าเดือนนี้ก็เดือนของแล้วเนาะ
เลย
อืมอือๆคือทางเอื้อยก็ได้ไปฝากท้องอยู่บ่
โดย
ไปฝาก
อืม
แล้วแล้วก็ไปเอายามากินยาบำรุงเลือดหั้นนะ
โดยโดยโดย
แต่ช่วงนี้ข้อยบ่ได้เอามากินมาแล้ว2 เดือน
อืมอือๆๆโดยโดย อันนี้ก็ใกล้แล้วเนาะนับมื้อนับวันแล้วเนาะ
นับมื้อนับวัน
เออ ก็คือทางฝ่ายชายเพิ่นก็แบบเรื่องเงินเรื่องคำก็บ่ได้ส่งมาเลยเนาะ
บ่ บ่เคยส่งจักบาท
อืมอาๆโดยโดยโดย ตอนนี้
แค่เงินสิกินข้าว100ก็ยังบ่มี
อ๋อ เพิ่นหั้นบ่
ถึงมีเพิ่นก็บ่ให้
โอ้อ้อๆๆโดยโดยโดย
เพราะเพิ่นไปในทางที่บ่ดีหั้นนะ
โดยโดยอาจสิคิดใส่แต่ตัวเองเนาะ
โดย
บ่คิดเห็นคนอื่น
โดยแต่ข้อยตอบว่ามีลูกแล้วยังบ่คิดจักสิมีปัญญาเลี้ยงลูกบ่ข้อยคิด
อืม โดยโดยโดย
คันเพิ่นไปในทางนี้คันเพิ่นมีลูกเนาะ
อืม
ผู้สิบ่ตีบ่ฆ่าลูกบ่ข้อยว่าเห็นคลิปหลายคลิปแล้วนะ
โดย เออแม่นแม่นอยู่
และอารมณ์ที่เพิ่นใส่กับข้อยหั้นนะเวลาผิดเถียงกันน่ะ
โดยโดยโดย
ก็คิดเห็นภาพ
แม่นข้อยนั่งนึกบ่ได้ดอกคนรุ่นนี้
อื ม อือๆๆโดยๆๆแม่นเนาะอารมณ์เขาสิร้อนเนาะ
คันว่า โดย
อืออารมณ์ขึ้นๆลงๆ
คันว่าเอามาก็คือสิอายหมู่อายคู่ได้ คนบ่ดีแบบนี้มาลงกับลูกเราอีก มันก็เบิ่งคือคนบ่ได้รักแพงเด็กน้อยหั้นนะ
อื
ข้อยบ่เห็นเด็กน้อยไปอยู่ใกล้เลา
ม
เลาก็บ่ได้มักเด็กน้อย
โอ้เออๆโดยๆๆ
โดย เด็กน้อยหยอกหยังเพิ่นก็บ่ได้มัก บ่ค่อยอยู่
โดยอืมคือว่าเพิ่นมาในทางนี้เนาะอาจสิบ่สนใจในเด็กน้อยอิหยังอืมกับอายุเพิ่นก็20ปลายปีเนาะ
โดย
ยังแบบว่า
ยังวัยรุ่นอยู่เนาะ
ยัง อืมๆๆ
โดยแบบว่าเพิ่นกำลังแบบว่าเว้าแล้วก็กำลังขึ้นใหม่
จักสิคิดได้ตอนใดเนาะ
โดย อืมอือๆโดยมื้อนี้เราก็ได้รู้เรื่องราวต่างๆเนาะก็หลายพอสมควรแหละเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวมื้อที่เอื้อยคลอดพู้นแหละเราสิมีเครื่องเด็กน้อยมาให้อยู่
โดย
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 เราแบบเป็นเครื่องของเราเองเราซื้อไว้
เออ
เราซื้อไว้แล้วเราบ่ได้ใช้มื้อไลฟ์พู้นแหละเนาะสิมาหาอีกเทื่อ
โดย
โดย
ตอนนี้ก็รอลุ้นกันไป
<laughs> โดย <laughs> คันผู้หญิงก็คือสิคักอยู่เนาะเพราะว่าชุดที่เราซื้อน่ะออก
โดย
อยากได้ผู้หญิงคือกัน
สไตล์ผู้หญิงแหละ
แต่ก็
เอ
เนาะ
อ้าว
อ
อันผู้หญิงหรือผู้ชายก็ลองลงไปก่อนเนาะ
<laughs>
<laughs> ก็ซ้ำเพิ่นใหญ่เพิ่นยังรู้จักดอกเนาะ
ยังน้อยเนาะ ยังน้อยอยู่ใส่ได้หมด
โดยโดย
ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ถ้าว่าเพิ่นใหญ่เราเอาเครื่องผู้หญิงมาเฮ้อย้านเพิ่นเครียด
โดย อืมอือๆๆ
<laughs> อันนี้เพิ่นยังน้อยอยู่เพิ่นก็รู้ติ
<laughs> เอามื้อนี้ก็มีหมักหมู่มาฝากเนาะกินให้เพิ่นดิ้นให้เบิ่ง <laughs>
ให้เพิ่นดีใจเนาะโดย
โดยโดย
ของเพิ่นเพิ่นมักที่สุดบ่
อะ โดย
โดย
ก็ขอขอบมกขอบใจทางเอื้อยเนาะที่ว่ามาโอ้มาลมนำ
โดย
ไปเยอะทางเพิ่นไปพักผ่อนเนาะโดย
เอาไว้โอกาสหน้าเนาะ
โดย
โดยโดยเอาไว้โอกาสหน้าเราสิมาหาใหม่ทางนี้เราก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะ
โดย
โดยสบายดีเด้
สบายด
อก็โอเคเนาะทุกคนเนาะทางสาราน้อยพร้อมทีมงานก็ได้เข้าไปโอบไปลมนำเอื้อยป๊อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมีอายุ33ปีทุกคนเลยตอนนี้เพิ่นก็อยู่เรือนอยู่ซานเนาะก็คือทางเอื้อยเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้ท้องมาแต่ฝั่งไทยพู้นแหละทุกคนเลยคือเพิ่นก็ท้องกับคนไทยเนาะตอนเพิ่นมานี่เพิ่นก็ยังบ่มั่นใจว่าตัวเองท้องเนาะพอมาได้อยู่บ้านประมาณ2เดือนก็แน่ใจเนาะว่าตัวเองท้องก็เลยโทรไปหาทางฝ่ายชายเนาะที่อยู่ฝั่งไทยพู้นแหละทุกคนเลยแต่ว่าทางเพิ่นหาให้เอาออกว่าซั้นซะเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเงินที่สิมาเบิ่งแยงหรือว่าเลี้ยงไว้เนาะทุกคนประมาณนี้เนาะโดยซึ่งทางฝ่ายชายอายุประมาณ20ปลายปีเนาะทุกคนก็คือเพิ่นก็อาจสิยังบ่ทันรู้จักอยากสร้างครอบครัวเนาะโดยพอทางเอื้อยเพิ่นมาบ้านก็คือเพิ่นเว้ามาหั้นแหละทุกคนเลยเรื่องราวต่างๆของเพิ่นก็น่าเห็นใจพอสมควรเนาะคือทางฝ่ายชายเพิ่นนี่ก็บ่รับรู้หรือว่าบ่รับผิดชอบอิหยังเนาะทั้งๆที่ว่าลูกในท้องก็เป็นลูกของเพิ่นเนาะ
ี
ล่าสุดนี้เนาะ เพิ่นก็ได้บล็อกเฟซบล็อกไลน์ทางเอื้อยป๊อกเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นว่าทางเอื้อยป๊อกนี่สิเป็นน้อยได้บ่ อิหยังประมาณนี้เนาะทุกคน คล้ายๆเหมือนว่าเพิ่นสิไปแต่งงานกับคนอื่นเนาะ ประมาณนี้ทุกคน เพิ่นก็เลยบล็อกเฟซบล็อกไลน์ทางเอื้อยป๊อกหนีเนาะ ว่าซั่นซะทุกคนเลย เรื่องราวของเอื้อยป๊อกเพิ่นก็น่าเห็นใจเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเดือนคลอดแล้วเนาะ ก็นับมื้อนับวันที่สิได้เห็นหน้าลูกอยู่ทุกคนเลย สาวหล้าน้อยก็ดีมุกดีใจนำทุกคน ส่วนหนึ่งเนาะ อีกส่วนหนึ่งก็ค่อนข้างที่สิว่าเห็นใจเนาะ ที่ว่าเป็นผู้หญิงโตน้อยๆ ต้องมารับภาระแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ทั้งๆที่แบบว่าตอนเฮาฮักเฮาแพงกันเนาะ ก็คือเพิ่นบ่คิดเห็นส่วนนั้นทุกคนเลย สาวหล้าน้อยก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้เอื้อย ทางเอื้อยเพิ่นสู้ต่อไปเนาะ โดย แต่ว่ามื้อคลอดเนาะ สาวหล้าน้อยก็สิมีเครื่องของเสื้อผ้าเด็กน้อยมาให้อยู่ทุกคนเลย เพราะว่าทางสาวหล้าน้อยก็พอมีอยู่เนาะ โดย เห็นลูกเพิ่นว่าเป็นผู้ชายเด้อทุกคนเด้อ ก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นเนาะ โดย ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC เบิดสุผู้สุคน ที่ว่ารับชมคลิปของสาวหล้าน้อยตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อทุกคนเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังนั้นเนาะ โดย สาวหล้าน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี